สวัสดีค่ะ กุ้งจากพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาระยองนะคะพูนเสมอแทรคเตอร์จะมีอยู่ 2 สาขาด้วยกันนะคะ สาขาแรกจะอยู่จังหวัดระยองอำเภอแกลงนะคะ ส่วนสาขา 2 จะอยู่จังหวัดลำปางอำเภอเมืองลำปางนะคะ เบอร์โทรติดต่อกุ้งโดยตรงนะคะ 063-4539224 ส่วนเบอร์สาขาลำปาง 0813662756 นะคะ สำหรับวันนี้กุ้งจะพาลูกค้ามารีวิวรถรุ่น L3608DT นะคะ เป็นรถรุ่นนิยมนะคะ แต่ก่อนจะเข้าไปอัปเดตกันนะคะ ก่อนจะเข้าไปรีวิวนะคะ กุ้งก็จะขอกำลังใจนะคะ กดไลค์กดติดตามให้กุ้งด้วยนะคะ แล้วก็ ทางพูนเสมอนะคะ มีอีกหนึ่งช่องทางการติดตามนะคะ ก็คือ TikTok นะคะ ช่องใน TikTok ของร้านเรานะคะ ก็คือรถไถมือ2พูนเสมอแทรคเตอร์นะคะ ยังไงก็ สำหรับลูกค้าท่านใดหรือ FC ท่านใดนะคะ เล่น TikTok อย่าลืมเข้าไปกดติดตามให้กุ้งหน่อยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ กุ้งจะขอรีวิวรถรุ่น L3608DT นะคะ เป็นรถที่ สภาพสวยมากเลยนะคะ แล้วก็เป็นยางใหม่4เส้น4เส้นเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ใครได้ไปคุ้มมากๆ ราคาขายอยู่ที่ 299,000 บาทไปพร้อมกับชุดใบดันดินหน้าและผานพรวนนะคะค่ะ รถคันนี้นะคะ ปรับสภาพทำสีภายนอกเพื่อความสวยงามเรียบร้อยแล้วนะคะ ใบดันคันล่างทำสีแล้วนะคะ ลูกหมากคันส่งหน้ามีเปลี่ยนแล้วนะคะ สำหรับรถคันนี้นะคะ มีการปรับสภาพทำสีสติกเกอร์อยู่ครบนะคะ ค่ะ ยางหน้าเปลี่ยนใหม่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ยางหลังด้วยนะคะ ได้คันนี้ไปคุ้มมากๆ 299,000 บาทนะคะ สีตัวรถสีเดิมนะคะเดี๋ยวเรามาดูที่นั่งผู้โดยสารกันนะคะ ซุ้มล้อซ้ายขวาปรับสภาพทำสีแล้วนะคะ เบาะหุ้มใหม่ให้แล้วนะคะ ค่ะ ชั่วโมงการทำงานของรถคันนี้ 1,000 ชั่วโมงนะคะ อยู่ที่ 1,000 ชั่วโมงนะคะสำหรับหลังคานะคะ เป็นหลังคาของพูนเสมอแทรคเตอร์นะคะ หลังคาไฟเบอร์นะคะสำหรับใครที่สนใจกำลังมองหาหลังคานะคะ กุ้งก็แนะนำเลยหลังคาไฟเบอร์ใยแก้วแท้นะคะ ตรงรุ่นรูน็อตตรงทุกจุดนะคะ ไม่ต้องแปลงนะคะ แล้วก็ไฟหลังไฟท้ายนะคะ ไม่แตกนะคะ เปลี่ยนใหม่ให้แล้ว แล้วก็ด้านท้ายรถนะคะ ไม่มีสนิมนะคะ ดูเสาตามเสาไม่มีสนิมเลยเป็นรถไล่แท้ๆเลยนะคะ ช่วงท้ายรถไม่มีรอยดามรอยเชื่อมนะคะ ตัวหางยกเราเปลี่ยนใหม่ให้แล้วนะคะ ลูกค้า ค่ะ สนใจก็ติดต่อมาเลยนะคะ 063-4539224 ขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะ เดี๋ยวกุ้งส่งให้ที่ LINE ID 0634539224 นะคะ สวยงามนะคะ เปลี่ยนลูกหมากคันส่งหน้าเปลี่ยนซีลล้อหน้าให้แล้วนะคะ ค่ะสำหรับคันนี้นะคะ เดี๋ยวกุ้งจะพาช่างมาทดสอบระบบให้ลูกค้าได้ดูกันนะคะ เราจะทดสอบระบบเครื่องระบบเกียร์แล้วก็ระบบไฮดรอลิกกันนะคะลูกค้า รถสตาร์ทติดง่ายนะคะระบบไฮดรอลิกใช้งานได้ปกตินะคะลูกค้า ท่านใดที่สนใจเข้ามาทดสอบระบบก็มาเดินทางมาได้เลยนะคะจังหวัดระยองอำเภอแกลงนะคะหรือว่าจะซื้อออนไลน์ก็ทำได้เช่นเดียวกันนะคะแอดไลน์ ID มาเลยนะคะวิดีโอคอลคุยกันนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจซื้อรถออนไลน์นะคะกุ้งแนะนำลูกค้าสนใจรถคันไหนนะคะให้นัดวิดีโอคอลกับเซลล์หรือว่าเจ้าของร้านกับรถคันนั้นนะคะให้เป็นวิดีโอคอลคู่กันได้เลยนะคะเพราะว่าตอนนี้มิจฉาชีพเยอะเนาะแต่ว่าอาจจะไม่สะดวกเดินทางนะคะ กุ้งก็แนะนำแบบนี้จริงๆนะคะต่อให้แบบเราติดตามมานานแล้วนะคะก็เพื่อความสบายใจเนาะอย่าไปขอแค่สำเนาบัตรประชาชนรูปบัตรประชาชนไม่มีประโยชน์ค่ะเพราะว่าถ้าโดนโกงไปแล้วคือตามไม่ได้แล้วนะคะลูกค้ากุ้งแนะนำว่าให้วิดีโอคอลคู่กับรถเพราะว่าตอนนี้มิจฉาชีพมีเอาไปลงเอารูปรถที่ร้านไปลงนะคะ แต่ออนไลน์ก็ยังสามารถทำได้เพราะตอนนี้ที่ร้านส่วนใหญ่ 80% เป็นซื้อขายออนไลน์นะคะ ก็กุ้งก็แนะนำทุกเจ้าเลยนะคะนอกจากดูคลิปดูวิดีโอเพิ่มเติมแล้วนะคะ ให้วิดีโอคอลคุยราคาจบแล้วก็วิดีโอคอล คุยกับเจ้าของร้านอีกครั้งหนึ่งนะคะเพลา PTO ทำงานปกตินะคะ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์กันนะคะ อันนี้ห้องเครื่องนะคะ ถือว่าค่อนข้างดีเลยห้องเครื่อง ตัวนี้น้ำไม่ดันนะคะลูกค้า เดี๋ยวมาดูควันขาวไหม ตัวนี้ควันไม่ขาวนะคะ ควันไม่ขาวนะคะลูกค้าสำหรับรถคันนี้นะคะกุ้งบอกราคากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ 299,000 บาทอุปกรณ์2ชิ้นใบดันดินหน้าและผานพรวนหลังนะคะ ได้ยางใหม่4เส้นคุ้มมากๆเลยนะคะถ้าลูกค้าสนใจนะคะสอบถามราคาเพิ่มเติม คุยราคากันนะคะแล้วก็ วิดีโอคอลนะคะถ้าสนใจอยากจะจองแล้วก่อนจะจองนะคะให้วิดีโอคอลกุ้งคู่กับรถนะคะเพื่อความมั่นใจได้เลยนะคะกุ้งแนะนำต่อให้ไม่ซื้อที่ร้านนี้กุ้งก็แนะนำวิธีนี้นะคะเพื่อการจองออนไลน์นะคะและได้รถแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้กุ้งขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านในการติดตามรับชมคลิปนะคะสวัสดีค่ะ